เฮ้ย พี่เดียนั่งอยู่ตรงนู้นไง สวัสดีค่ะพี่เดีย
คือ
ว่าไงครับ
พวกเราอยากทราบว่าที่คณะวิศวะค่ะมีธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบต่อกันมาไหมคะที่ไม่เหมือนใครอะ
ทำไมพวกคุณอยากรู้อ่ะ ถ้าอยากรู้แค่เพื่อผ่านด่าน ผมไม่บอกพวกคุณนะ
พวกเราอยากอยู่คณะนี้ค่ะเลยอยากรู้ จะได้สืบต่อประเพณีต่อจากพวกพี่ไงคะ
ผมก็เหมือนกันครับ
พวกหนูก็ด้วยค่ะ
ประเพณีนี้เนี่ย คนรู้น้อยมากนะ
ทำไมล่ะครับพี่
พวกคุณฟังแล้วอ่ะมันอาจจะขำ มันคือประเพณีแห่ถังขยะ
แห่ถังขยะ แห่ทำไมอะคะ
ฟังดูสกปรกใช่ไหมขยะเนี่ย
สกปรกค่ะ
ซึ่งวิศวะอย่างเราเนี่ยอาจต้องลุยพื้นที่ที่สกปรกหรือทำอะไรที่น่าเกลียดใช่ไหม การที่เราแห่ถังขยะเนี่ย มันทำให้เราลดอีโก้ของเราลง และก็ยังทำให้มหาลัยเราเนี่ยสะอาดอีกด้วย
แล้ว มันต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็แค่ถือถังขยะ เดินไปรอบๆให้เป็นระเบียบ เจอขยะที่ไหน ก็เก็บแค่นั้นเอง ง่ายๆเออว่าแต่ปีที่แล้วเขาไม่ได้ทำนะ